คุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับแอดขอลองของใหม่แล้วครับstellasora นะครับ นี่ฮะ stellasora นะฮะลองดูนะครับ Select Anyway to start ก็ติดตั้งแล้วใช้เวลาลงทะเบียนแล้วก็โหลดข้อมูลพักนึงนะครับ เสร็จเรียบร้อยเข้ามาก็มา start เลยที่หน้าจอนะครับ แต่ที่ที่ว่างหน้าจอเอาละครับไม่ใช่ภาษาไทย แต่แอดเลือกเสียงญี่ปุ่นไว้นะ แต่ซับนี่ไม่แน่ใจจะเป็นซับไทยหรือซับอังกฤษ น่าจะเป็นซับอังกฤษนะฮะ อันนี้ให้ตั้งชื่อนะครับ เอาละครับ หลังจากที่แอดตั้งชื่อเรียบร้อยแล้วแอดก็ตั้งชื่อตามใจฉันตามชื่อช่องนี่เหมือนเดิม ก็จะมาเข้ามาสู่หน้า Opening Mode เช่นเคยนะครับ นะฮะ Opening Mode ก็ ประมาณนี้ครับตัวละครเป็นสไตล์อนิเมะครับ สวยงามมาก ลายเส้นคมชัดครับ background ก็สวยงาม ตอนนี้ไกด์เราแล้วนะครับ ไกด์เราแล้ว ให้เราควบคุม
聞こえてる。
การเดินของตัวละครโดยใช้
もう、
ปุ่ม 4 ทิศทางนะครับ
今どこ？
ที่มุมซ้ายล่างนะครับเอาไปเลย
そっちは大丈夫なの？落ち着きなって。
เดินไปบนพื้นทรายนะครับ
琥珀ももう子供じゃないんだから。
เอาละฮะ แล้วเธอก็บ่นไปเรื่อย
それはそうだけど。
เสียงญี่ปุ่นซับอังกฤษนะครับ ให้เดินไปไหนเนี่ย มีเป้าหมายไหมเนี่ยเธอ
星の塔？
อ่ะ
蝶々。
เฮ้ยลงไปตามผีเสื้อไปเมื่อกี้ดีกว่า
琥珀。
เอ้าสไลด์ลงมาเลยปับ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 สวยงามมากครับ Opening Mode ครับสวยงามมาก ตามผีเสื้อไปนะครับ เฮ้ยตามผีเสื้อไปเร็วเร็วไม่ทันแล้ว นะผีเสื้อพามานี่นะครับ ก็มาหยุดตรงจุดนี้นะครับ ผีเสื้อพามาเจออะไรเอ่ย เอาละฮะ อันนี้คือฉากเปิดเรื่องนะครับ เรื่องราวเริ่มต้นประมาณนี้ออกมีป้าย มีป้ายอันนี้ป้ายชี้ไปทางไหน ป้ายอะไรมาอยู่กลางทะเลทรายเนี่ยฮะ ลองดูนะครับ เกมเขาจะไกด์เราอะไรต่อ แอดขอ skip ไปก่อนได้ไหมเนี่ย นี่มีอะไรเกิดขึ้น เฮ้ยจ้องตาคนเล่นทำไมอ่ะ เกิดอะไรขึ้นครับ เอ้ามีอะไรลงมาจากท้องฟ้า เอาละครับ น้องหนูคนนี้ก็ชักปืนมาแล้วเตรียมต่อสู้เฮ้ย มี monster มียุงอ่ะ มียุงยักษ์อ่ะ เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้วฮะเฮ้ยน่าจะสนุกเหมือนกันนะเนี่ย ทีนี้ในวงกลมนี่มันคืออะไรเอ่ย ในวงกลมนี่คืออะไรเอ่ย อ๋อถ้าเกิดพาเราเดินไปแล้วในรัศมีวงกลมนี่คือขอบเขตการมองเห็นของตัวละครนะครับ แล้วจะไปไหนล่ะคะเนี้ย เดินวนไปก็จะมีรอยบนทรายเอาโอเคเอาไปเก็บ แต้มป่ะเนี่ยเก็บไอ้ค่า EXP ป่ะเอ่ย Tap to case main skin อ้าวเข้าไปที่ main skin นะให้แตะที่ main skin เนี่ย ให้เรายิงนะครับต้องรอ skill อยู่ที่มุมขวาล่างนะครับต้องรอ cooldown นะครับต้องรอ cooldown ถึงจะยิงได้นะฮะ
先に行けばいいの？
เอาไปไหนต่อ เฮ้ยตามผีเสื้อไป อ้าว ผีเสื้อนำทางไปนะครับชีวิตฉันมีแต่ผีเสื้อนำ เอาละนำไปครับนำไป
さっきこの辺で何か光ってた。
แกก็บ่นไปด้วยฮะเดินบ่นไปด้วยตามผีเสื้อไปนะขึ้นมาที่ยอดเนินทรายนะ ยอดเนินทรายแล้วไปไหนต่อ เฮ้ยผีเสื้ออ๋อนึกว่าจะหายผีเสื้อยังอยู่นะครับ เสร็จเรียบร้อยก็เข้ามาถึงฉากนี้ แอดข้ามไปเลยดีไหมเนี่ยคุณผู้ชมกับเพื่อนๆมาดูเองนะครับแอด skip ไปเลยดีกว่านี่ฮะ skip ไปมาก็มาโผล่ที่หน้านี้ครับหลุดจากทะเลทรายเข้ามาในเมือง
写真を送信。
อันนี้หมุนจอไม่ได้นะครับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงไม่ได้นะครับ
これで二人の。
หมุนจอเลื่อนขึ้นเลื่อนลงซ้ายขวาไม่ได้นะครับ
今のうちに周りを確認しよう。
นะฮะ เราก็จะพาตัวละครเราเดินไปตามลูกศรนะครับเอ้ยไม่ได้มันเดินผ่าเปลวไฟอ่ะ Tap to dodge Y dodge Y dodging เอาละฮะ เฮ้ย ต้องแดดไปอย่างรวดเร็วนะฮะถึงจะไปได้มันจะมีไฟออกมา เฮ้ยยังไงต่อ อ่ะเดินไปเรื่อยนะครับเดินไปตามทางไม่มีที่อื่นแล้ว เข้าประตูไป ลิฟต์ ขึ้นลิฟต์นะครับขึ้นลิฟต์ ลิฟต์ขึ้นข้างบนนะ ขึ้นไปถึงไหนเนี่ยอาคารนี้มันอยู่กลางทะเลทรายแน่เลย ขึ้นไปชั้นบนไปเจออะไรเอ่ย เอาละครับเกมเขาไกด์มาแล้วนะครับให้เราอะไร Tap to case Ultimate อันนี้คือ Ultimate นะครับ
私が
ฟ้าพอ Ultimate ปั๊บเป็นอย่างนี้เลย
排除する。
โหแรงมาก
これ、使いやすい。
แล้วก็ให้เราเลือกอะไรเอ่ยช่วงนี้เกมยังไกด์เรานะ มี Confidence Mode เอาอันแรกแล้วกัน นะฮะให้เลือกอันแรกก็จะมีจุดนะครับเพราะถ้าเลือกอันไหนอันนั้นมันก็จะเด้งขึ้นมาข้างบนนะฮะ เสร็จแล้วก็กด select เลือกอันแรกนะครับ skill แรก ทีนี้เกมก็จะให้เราเดินหน้าต่อนะครับ ลองดูที่ว่าเดินแล้วจะไปไหน
あやめ、
เฮ้ยเจออะไรอ่ะ
足速くなった？
เฮ้ยเจอเพื่อน
それだけ急いでるの。
เฮ้ย because อะไรเนี่ยวีเทอรี่ฮับอะไรเนี่ย
いたいた、琥珀、写真見たよ。
เฮ้ยอะไรซาซิมินะ
早かったね。
ชวนกันไปกินซาซิมิเหรอ
あっちに聖骸がたくさんいるよ。
นะใครถนัดอังกฤษอ่านซับอังกฤษนะครับ
正解か。
แอดดาวเอาแล้วครับ
力を合わせれば楽勝でし
หรืออีกทีก็ต้องใช้ ถ้าจะเดินเรื่องช้าๆนะครับ
ょ。うん、
อยากอ่านเนื้อเรื่องก็ต้องใช้มือถือนะ
楽勝。
เปิดแอปแปลภาษามาส่องนะครับ แต่มันจะช้านะ แอดขอเดาๆเอาแล้วกัน เพื่อให้เกมเดินเร็ว เอาแล้ว อันนี้คือมา skill ใหม่ป่ะเนี่ย Tap the case Noya Support Skill Support Skill ลองที่เป็นยังไง อ๋อ เอาตัวละคร support มาช่วย ก็คือเพื่อนเราอีก2คนนั่นเอง
すみません。これは必要なし。
มาแล้วครับ เอ้ย ตัวละครน่ารักครับ background ก็สวยเป็นสไตล์อนิเมะหมดเลย ภาพเส้นสายคมชัดสวยงามครับ สไตล์การ์ตูนเลยนะฮะ เฮ้ย อันนี้ให้เรายิงเองป่ะเนี่ย นี่เราอาจจะต้องยิงเองนะ ไม่มี auto ให้มั้งเนี่ย
しがりを邪魔するなら
นี่ เอาละฮะ
手加減しないよ。
กด skill ที่มุมขวาล่างนะครับ เลือกกดเอา skill แต่ก็ต้องรอ cooldown ด้วย
力が湧いてくる。
เอาได้อะไรมาใหม่อีกแล้ว ได้ Bursting Spark Amber by Amber Attack 21 เปอร์ 14 วินาที อะไรเอ่ย แล้วก็อันที่2เป็น Dominion Fire Power ใช้พลังไฟอะไรเนี่ย Auto Attack 50 เปอร์ แล้วก็มี Weakness Mark อะไรเอ่ย น่าจะทำให้ monster อ่อนแอลง ไม่แน่ใจนะครับแอดเอาอันกลางดีกว่าไหมเนี่ย Dominant เนี่ย เฮ้ย แต่อันกลางเนี่ยเขายกนี่ให้อ่ะ เขายกนิ้วโป้งให้แสดงว่าเขาไกด์แล้วว่าอันนี้ดี แอดเลือกอันนี้เลย ตามที่เขาไกด์มานะครับเขาแนะนำมา เฮ้ย ได้อีกอันหนึ่งเหรอ แนะนำ Blizzard Speed เหรอ เนี่ยยกนิ้วแป้โป้งมาให้เอาเลย เฮ้ย ได้อีกอันหนึ่งเหรอ ก็ละอ๋อ เป็น skill ของตัวละครอีก2ตัวละครที่เข้ามาช่วยเราอ่ะเป็นประเภท support เรานะครับ แอดให้เธอตรงนี้เลย Gallop Fury เรียบร้อยนะครับ เอาละเกมแล้วก็
恩恵の神よ、
เปิด โหมดสนทนาแล้วก็
どうかごく大きな祈願 箱が見つ
นำเรามาถึงนี่แล้วนะครับ God of Glass Place อะไรเนี่ยฮะ เฮ้ย สถานที่ของเทพเจ้าเหรอ หมายความว่าไง
この部屋は
เฮ้ย เข้าไปแล้วไปเจออะไรอ่ะ
今までの部屋とは違う。
เนี่ยคุยเป็นภาษาญี่ปุ่นซะด้วย
床の下にとっても大きい祈願箱が。
ไอ้ตรงกลางมันมีแวบๆแวบๆน่าจะเป็นอะไรสักอย่างเนี่ยตรงกลางเนี่ย
箱が大きければ大きいほど、それを守ってる聖骸も強くなるね。
เกมนี้ก็เป็นอีกเกมหนึ่งนะครับที่เราสามารถที่ใช้
でも近くには見当たらないし、
อะไรอะใช้ลูกศรใช้
このうちに早く箱を。
ตัวที่เราจะมาชี้อะไรเนี่ยฮะไอ้สีม่วงเนี่ยสีชมพูเนี่ย
いくらなんでも大きすぎちゃう。
ใช้ได้โดยที่เกมไม่หยุด เฮ้ยเอาแล้ว
来る。
ตกลงจะเป็น monster หรือจะเป็นเทพเจ้า
あやめの願い事、
ต้องสู้กันแน่เลยงานนี้
ちゃんと恩恵の神様に届いたみたいだね。
ไม่ต้องฟังเสียงแล้วลุยเลย ถ้าอย่างนี้ลุยเลย พลังเต็มหลอดปุ๊บปริบเลยนะครับ ตัวละครเราเลเวล 5 อยู่ที่มุมขวาบนนะครับ
最後の試練とか考
เอาละแอดก็
えてもみなよ。
กดอุตลุดแล้วนะครับ เอาตัวละคร
これだけ強そうな聖骸が箱を守ってる。
มาช่วยดิ
ってことは
เอาแล้ว ยุบไปหน่อยเดียวเองครับยุบไปหน่อยเดียวเอง
中身にも期待ができる。二人とも絶対に勝って。例外の動きが止まったよ。嘘。私たち本当にあの盛大に勝ったの？
เอาบ่นจังเลยเอาบ่นจังเลยสู้ไปบ่นไปนะเอาละ
気を抜くのはまだ。
จะไหวไหมเนี่ย เฮ้ยเอาแล้วไม่ใช่เทพเจ้าแล้วอย่างเงี้ย อะไรแตกอ่ะ เฮ้ย
危なかった。
เอ้ยโนย่า
みんな
ตัวละครนี้ชื่อโนย่านะครับผมยาวสีทองนี่นะครับโนย่าเกิดอะไรขึ้น
大丈夫？
แอดก็จะแตะไปนะแตะบทสนทนาไปตอนนี้ไม่สามารถข้ามบทสนทนาได้นะครับ
私は平気。でももう次の攻撃が来るよ。ね
เอาละคนผมสี
え、二人とも壊れた床から
ฟ้าฟ้านี่คือน่าจะเป็นตัวเราป่ะเนี่ย
さっき見た大きい祈願箱が出てきたんだけど。
ตัวละครตามใจฉันนะ อันนี้เป็นไอริสนะครับ
どうせ祈願箱？ああ、
โนย่าคุยกับไอริส
あの埋まってたやつ。それはそうなんだけど。
น่าจะเป็นสองคนที่เข้ามาพบเราที่หลังนะเป็นตัวละครที่ใช้ support เรานะ
とにかくここは私と琥珀で食い止め。こんなに大きくて見た目も綺麗で。
แอดขอ skip ตรงนี้ไปนะครับ skip บทสนทนาไปนะ
やっぱり私。
ข้ามไปนะครับ ข้ามบทสนทนาไปเรียบร้อย
ノバ人曰く、荒野には足を踏み入れてはならない。
ก็มาเจอหน้านี้ครับ แอดขอข้ามไปอีกทีก็แล้วกันนะเพื่อให้เกมมันเดินเร็วขึ้นนะครับ คุณผู้ชมกับเพื่อนๆก็จะได้รู้แนวว่า เกมนี้แนวเล่นเป็นอย่างนี้เอง stellasora เนี่ยนะครับ ถ้าชอบแนวก็ติดตั้งลุยได้เลยนะฮะไม่ต้องรอแอดลุยแล้วก็มีเวลาเยอะก็ลุยล่วงหน้าไปเลย เนี่ยแอดก็จะคลำไปอย่างนี้นะครับแล้วก็มาทำเป็นไกด์ให้คุณผู้ชมกับเพื่อนๆที่ยังไม่เคยเล่น หรือว่ายังไม่ได้ตัดสินใจติดตั้งก็ มาลองดู เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
あーやめ。箱から出てきた人の脈拍も体温も静ならよかった。ちょっと昔を思い出して、
แอด skip ไปนะครับ
小さい頃転んで。
แอด skip บทสนทนาพวกนี้ไป
私は琥珀。
ก็มาถึงแอมเบอร์4ดาวนะครับ
あやめが自己紹介を作ってくれたから。
แอมเบอร์4ดาวนิวได้ตัวละครใหม่เหรอ
はじめまして、
คนนี้คือไอริส4 ดาวอ๋อน่าจะเป็น2ตัวละครที่มาช่วยมีโนยะอ้าว
あやめとマナミの星の塔を目指して。
ไม่ใช่แล้วตัวละครเพิ่มมาอีกตัวโนยะ มีแอมเบอร์มาเพิ่มเป็น3แล้วนะครับนี่น่าจะเป็นมีการสุ่มกาชาได้นะเนี่ย เอาละในที่สุดเมนูก็เริ่มมาแล้วนี่ไงมีสุ่มกาชาด้วยครับคุณผู้ชม นี่ รีกริด10ตัวละครฟรีเอาเลย นะฮะเอาเลยเอาเลยนะครับ รีกริดฟรีเลยนี่สุ่มมาแล้วลักษณะการสุ่มกาชาจะเป็นประมาณนี้ขับรถไปแล้วก็ อะไรเอ่ยในรถมีอะไรเอ่ยต้องเปิดประตูนะครับ เปิดประตูแตะปั๊บประตูไม่เปิดต้องเลื่อนซ้ายหรือขวาเท่านั้นแอดขอเลื่อนซ้ายฟับ เปิดแล้วนะครับ เปิดประตูรถแล้วในรถมีอะไรอยู่ ในรถมีอะไรอยู่มีโลนลี่ดูน โรลลี่ดูนน้ำใครอีก เอ้ยมีเด็กไนท์สมิธ4ดาว มีอะไรเอ่ย Fortitude นะครับ 3 ดาว
群勇者の間ではね、
มีโนยะมาซ้ำนะครับ
一度目の出会いが。
Rolling Light นะฮะ
ご一緒することができて光栄ですわ。
ขายบ้างเอ่ยเฮ้ย ตัวนี้ใหม่
以後お見知りおきを。
5 ดาว ฟรีเซีย โอเค3ดาวครับ เอา3ดาวซ้ำนะครับ Brave the Wild New นะครับ Bubble New เอาละฮะ สีเหลืองทองแล้วก็จะเป็นตัวละคร5ดาวนะครับ ส่วนสีม่วงก็จะเป็น4ดาวนะ สีม่วงจะเป็น4ดาว แล้วก็ ที่เหลือ เฮ้ย อันนี้ก็เป็น4ดาว นี่ก็สีเหลืองเหมือนกันเนี่ย สีเหลืองเหมือนกันแต่ว่า อ๋อ ถ้าเป็นกรอบสี่เหลี่ยมจะเป็น4ดาวครับ นี่กรอบสี่เหลี่ยมเป็น4ดาว ถ้ากรอบ โค้งๆนะครับ กรอบโค้งๆนี่เป็น5ดาวนะครับ ส่วนสีนั้น ไม่แน่นะครับมีสีชมพู สีเหลืองทอง สีม่วง สีฟ้าหลายอย่างนะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้เลย save เลย save เรียบร้อย save result save result เลยsave result แล้วยังไงต่อ Regret again remaining 19เฮ้ย19หมายความไง สามารถที่จะสุ่มได้อีก19ครั้งเหรอ เฮ้ยเอาครั้งเดียวก่อนแล้วกันลองดูก่อนนะครับ ลองดูก่อนเฮ้ยยังฟรีได้อีกอ่ะ ยัง Regret ฟรีได้อีกอ่ะเนี่ย ฟรีได้กี่ครั้งเนี่ย หรือจะเป็น19ครั้งอย่างที่เกมบอกมา Attempt left 19เออแล้วน่าจะใช่ครับเนี่ย เดาๆเอานะครับ เนี่ย19ครั้ง โอ้โหได้ตัวละครเพียบเลยครับ คุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับใครชอบสไตล์นี้ก็ลุยได้เลยนะครับ นี่ฮะ กับ Stella Sora นะครับ นี่ลุยได้เลย คลิปแรกของ Stellasora ประมาณนี้นะครับ ใครชอบเกมในแนวนี้สไตล์อนิเมะภาพสวยงาม เส้นคมชัดก็โอเคนะครับ ติดตั้งได้เลย ก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ